ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 30 ล้านสัญญานะว่าจะมากราบอีกสัญญาสาธุดังๆสาธุ
ขาย40 ล้านขวดขายเยอะแบบเนี้ย
ติดค่าบ้านเขา4 เดือนถามว่าคุณลองนึกภาพดูว่าไม่มีตังค์ยังไงมันมีโหดกว่านี้อีกไหมสถานการณ์มันจะโหดกว่านี้มันมีอีกไหมมาตอนนี้เลย
รู้สึกอะไรตอนนั้นห้องนั้น
เห็นพ่อปู่ในเฮีย
มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาคนหนึ่งเป็นเด็กวัดเนาะที่รับ
ครับ
ครับ
ใช้หลวงปู่มาเขาอยากจะสร้างพระพรหมถวายหลวงปู่ที่วัดที่ธรรมอุทยานด้วยงบประมาณเนี่ยนะครับก็คือค่อนข้างจะต้องหล่อเป็นองค์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ทำเป็นศาลเพื่อให้มีคนมากราบไหว้มาสักการะที่กาสินผมก็เลยรู้สึกว่าน้องมันตั้งใจดีมันอยากจะสร้าง
ใช่
พระสหัมบดีพรหม
ก็เลยอยากจะมาบอกบุญช่วยน้องพระพรหมจะมี4หน้าแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเราไปบอกบุญเศรษฐีทั้ง4คนมาร่วมกันสร้างก็คงจะดีเวลานึกภาพในหัวเนี่ยนึกถึงเฮียเก่งผมก็เลยยกหูหาเฮียเก่งล่าสุดบอกว่าเฮียครับผมอยากจะบอกบุญคือเหมือนที่เล่าปลายสายเฮียเก่งแกรับเรื่องแล้วแกก็บอกว่ายินดีครับโดยไม่ถามเรื่องพระพรหมสร้างขนาดไหนยังไงนู่นนี่ทำไมเฮียถึงตอบรับง่ายดายครับ
ครับ ตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าที่มันง่ายคือสิ่งหนึ่งที่เราสบายใจถ้ามันเป็นส่วนรวมเราร่วมด้วยแต่ถ้ามันไม่ใช่ส่วนรวมเราก็ต้องขอหลีกนิดนึงเพราะเงินทองของเรามันหามายากมันไม่ได้อยู่ดีๆเงินทองตกมาจากสวรรค์ หรือว่าเป็นเราไปเอาของใครเขามาเงินของเราถ้ามันจะไปก็ขอให้มันไปด้วยประโยชน์สูงสุดที่มันเกิดขึ้นในส่วนที่เราสามารถที่จะพิสูจน์กันได้
ก็เชื่อว่าการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่วัดนะครับก็ให้คนสักการะมาร่วมบุญกันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับ
ครับ
ผมดีใจมากเพราะอะไรว่าเศรษฐีธุรกิจที่มาร่วมบุญเนี่ยมีความเกี่ยวข้องพระพรหมผมเชื่อนะหงส์ไทยพี่ป๋าหงส์คือพาหนะของ
ครับ พาหนะของพระพรหมอยู่แล้วเป็นบริวารของพระพรหมอยู่แล้วมันมีความเกี่ยวเนื่องโดยบังเอิญ
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้เศรษฐีใจบุญอย่างเฮียมาแล้วก็แบรนด์เป็นหงส์ไทยก็คงจะเกี่ยวเนื่องกันก็ขออนุโมทนาบุญกับเฮียในทุกๆครั้งด้วยนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งในเศรษฐีใจบุญที่มาเป็นหนึ่งในเจ้าภาพในการสร้างพระพรหมเพื่อประดิษฐานที่วัดของหลวงปู่พระมหาศิลาครับ เป็นเศรษฐีที่ร่วมนำปัจจัยมาถวาย แล้วก็ร่วมหล่อพระพรหมเพื่อขอบารมีพระพรหมมาช่วยหลวงปู่ศิลาสร้างวัดครับหนึ่งในนั้นคือพี่เก่งเจ้าของสินค้ายาดมหงส์ไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกครับ ผมบอกเลยนะครับกว่าจะมาเป็นเฮียเก่ง เจ้าของยาดมหงส์ไทยในวันนี้นะครับแกผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการเป็นคนจนผ่านความลำบากมาก่อน กว่าจะมาเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านในวันนี้ ดังนั้นนะครับผมขออนุญาตเอาเรื่องราวของคนใจบุญ เอาเรื่องราวของคนขยันทำมาหากิน มาเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนครับ นี่คือชีวิตของเฮียเก่งยาดมหงส์ไทยครับ
เฮียเก่ง
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เจ้าของยาดมหงส์ไทย
ครับ ครับเป็น
นะครับผมได้เคยมีโอกาสมาสัมภาษณ์เฮียครั้งแล้ว
ครับ
นะครับครั้งก่อนเราได้สัมภาษณ์ประวัติกว่าจะเป็นหงส์ไทยกว่าจะเป็นเฮียเก่งแต่ครั้งนี้อยากจะมาสัมภาษณ์แล้วผมบอกเลยนะครั้งนี้ใครที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจหรือใครที่ผิดหวังเคยเจ๊งเคยล้มเคยอะไรมาก่อนฟังเทปนี้มีเรื่องนึงก่อนเข้ามานะครับในวันนี้คือก่อนจะเข้ามาในห้องนี้นะครับพี่ป๋าไม่เคยมาหงส์ไทยเลย
ครับใช่ใช่ ไม่เคยเลยโอ้
นะครับ
ขนลุก
เพิ่นเจอเฮียที่ห้องรับรองอีกห้องนึงรู้สึกอะไรตอนนั้นห้องนั้น
คือนั่งคุยกับเฮียเนาะเฮียก็เล่านู่นเล่านี่เราก็นั่งดื่มน้ำดื่มกาแฟกันอยู่รู้สึกเห็นเอาจริงๆนะเห็นพ่อปู่ในเฮีย
พ่อปู่คือ
พ่อปู่ชีวกนี่แหละ
พ่อปู่ชีวก
ใช่เราเห็นมันเห็นตัวนะเห็นมันอยู่ backup อยู่ข้างหลัง
สาบาน
สาบานต่อหน้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์
โอเค คือต้องบอกก่อน
รู้สึกมันมี ญาณ
พี่ป๋าเนี่ยมักจะไปที่ไหนครับเขาจะมีเซนส์ของแกเห็นพ่อปู่ชีวกและเมื่อกี้พอเดินเข้ามาในห้องนี้ที่เราถ่ายทำกันน้องๆตั้งกล้องเสร็จแล้วมาเจอพ่อปู่
จะถามเฮียแล้วว่าแต่ก็ไม่กล้าพูดกลัวแบบเป็นอุตริอ่ะแบบว่าเห็นญาณพ่อปู่แล้วก็เอ๊ะแต่เราคิดในใจว่าน่าจะเป็นสงสัยน่าจะเป็นครูหมอนเนี่ยเขาถึงประสบความสำเร็จด้วยส่วนหนึ่งในเรื่องของสมุนไพรอะไรเงี้ย
ครับ
เฮียครับพ่อปู่ท่านชื่อว่า
โอ้ชีวก
พ่อปู่ชีวกซึ่งท่านเป็นบุรพาจารย์เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรการรักษาครู
ชีว ครับ ครับ
ครูหมอบทยาถวายพระเจ้า
หมอ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นไงมาไงถึงได้นำท่านมาประดิษฐานที่บริษัทของไทยฮะ
ครับ มันก็เป็นเรื่องราวนะครับที่สมัยก่อนขับมอไซค์เดินขายตามตลาดทีนี้ก็ไปที่กระทุ่มแบนเดินขายในตลาดเสร็จก็มาหาอะไรกินก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งแล้วก็กินเสร็จก็จะเดินไปที่รถก็ไปเจอคนดูไพ่ยิปซีตอนนี้ย้ายไปแล้วก็เขาก็แนะนำถ้าเราทำเกี่ยวกับตัวสมุนไพรพวกเนี้ยมีโอกาสไปไหว้นะโรงพยาบาลสงฆ์นะจะมีปู่ชีวะอยู่ที่นั่นลองไปไหว้แล้วลองไปขอท่านดูหลายๆอย่างในชีวิตที่เราทำงานเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยจะมีความราบรื่นแล้วก็มีความสำเร็จ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหงไทยแบบเต็มตัว
เป็นหงไทยในแบบฉบับที่เดินเก็บข้อมูล
ยุค หงไทยยุคบุกเบิก
ยุคบุกเบิก
บุกเบิก
เพิ่งเริ่มบอยบินถูกไหมฮะ
เลย ใช่ใช่เพิ่มจะไปเดินเก็บข้อมูลในตลาดแล้วก็มีโอกาสได้ไปตามที่หมอดูไพ่ยิปซีเนี่ยให้ไปก็เลยไปเสร็จแล้วก็เลยไปอธิษฐานกับท่านนั่นแหละว่าขอให้การงานที่มีความตั้งใจที่จะทำเนี่ยขอให้เราได้มีการเก็บข้อมูลมีการหาเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับงานเนี่ยให้ดีสำเร็จแล้วก็จะตอบแทน
โอเค อืม อืม อืม
ในชีวิตเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยชอบทำบุญอยู่แล้วเนาะชอบทำบุญเหมือนเป็นกุศลในการที่เราเติบโตมาในศาสนาพุทธเนี่ยเราก็เป็นวิถีของเราอยู่แล้วก็จะมาทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ทุกปีปีหนึ่งอย่างน้อยก็3รอบครับก็อธิษฐานว่าเราจะมาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็จะเอาเงินมาบริจาคเราทำตั้งแต่การอธิษฐานครั้งนั้นมันก็กลายเป็นเรากลับมาแล้วเนี่ยมันก็เกิดความคิดเกิดอะไรต่างๆนานาเรื่องราวต่างๆนานามันก็ราบรื่นก็เรียกว่ามันมีความราบรื่น
อืม
เป็นข้อมูลต่างๆที่เราได้สะสมมานะครับมันก็สำเร็จไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดแล้วมันก็เกิดกลไกของความสำเร็จก็เกิดลูกค้าเกิดช่วยเหลือก็สั่งสั่งสั่งก็เลยเกิดกลไกเรื่องของความเชื่อเฮ้ยไหว้ปู่ชีวกกลับมาแล้วเฮ้ยทำไมมันมีความราบรื่นทำไมมันมีความสำเร็จและที่สุดของมันแล้วเราทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็จะสำเร็จ
ครับ
เข้าใจแล้วครับ คราวนี้ผมอยากให้เด็กๆวันนี้เด็กๆออฟฟิศผมนะน้องๆเนี่ยมากัน4คนครบเลยเขาบอกว่าอยากจะมาสัมภาษณ์เฮียเก่งเจ้าของแบรนด์หงไทยมาครบเลยขอมาด้วยผมอยากให้เฮียย้อนเล่าเรื่องพลิกชีวิตจากผู้ชายคนหนึ่งย้อนมานึกภาพนะเฮียเก่งสมัยก่อนถือตะกร้าขี่มอไซค์ตะเวนไปลงตลาดขายพิมเสนน้ำย้อนไปเล่าเมื่อ20
ครับ ครับ
ปีให้เด็กๆมันฟังหน่อย
หนึ่งเลยออกจากงานมาไม่มีตังค์นะแล้วช่วงมาทำพิมพ์เสนเนี่ยตอนออกจากงานมาเนี่ยติดค่าบ้านก็4 เดือนถามว่าคุณลองนึกภาพดูว่าไม่มีตังค์ยังไงติดค่าบ้าน4 เดือน
ค้างค่าบ้าน4 เดือน
4 เดือนเดือนที่4เนี่ยเดินมาบอกถามแล้วว่าเฮ้ยนี่4 เดือนแล้วจะต้องให้พี่เดินมาทวงอีกเหรอ
เออ
ไอเราก็ไม่พูดกับเขานะเราก็คิดในใจมันไม่มีอะนะ เดือนที่5เดือนที่6พี่ก็ต้องเดินมาทวงนะเพราะมันไม่มีเวลาไม่มีนี่มันไม่มีเลยนะ
ไม่มีจริงๆ
มันไม่มีทำยังไงมันก็ไม่มีเพราะไม่รู้จะทำยังไงมันเหมือนว่าเราถูกซ้ำอ่ะออกจากงานเสร็จอะไรเสร็จมันก็ซ้ำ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 จนเรารู้สึกว่ามันมีโหดกว่านี้อีกไหมสถานการณ์อ่ะมันจะโหดกว่านี้มันมีอีกไหม
อืม
มาตอนนี้เลยเราต้องการที่จะอยู่กับมันต้องการที่จะเจอกับมัน
เออ จะได้จบจบ
จะได้จบจะได้ให้มันรู้สึกให้มันจบมันไปว่าไอ้นี่มันสุด
เอาให้สุดตกต่ำให้สุด
เออ
มันสุดแล้ว
เหลือทั้งเนื้อทั้งตัวเท่าไหร่ผมอยากรู้นะตอนนั้น
ผมอะแต่ก่อนสมัยก่อนทำงานผมจะเก็บแบงค์10ที่ลายเซ็นไม่เหมือนกันลายเซ็นนะลายเซ็นของรัฐมนตรี ไม่เหมือนกันผมจะเก็บลายเซ็นไม่เหมือนผมก็เก็บเหรียญ10ที่ด้านหลังไม่เหมือนกันใช่ป่ะมันจะมีหลายเหรียญผมก็จะเก็บผมออกจากงานมาผมมาตะเวนเอาแบงค์เก่าเหรียญเก่าเนี่ยรวบรวมแล้วก็ไปซื้อพิมพ์เสนน้ำ
เป็นต้นทุน
เป็นต้นทุนชุดแรกน่าจะ 200-300 บาทตอนนั้น
พิมเสนน้ำที่แบบว่าเอาสำลีจุ่ม
200-300บาท
ได้นั่นแหละ
แล้วก็มาใส่ขวดขาวแล้วก็กระปุกสีขาว
นั่นแหละใช่กระปุกเล็กๆเล็กๆ
อ๋อเหรอ
ฟังนะยาดมหงไทยเนี่ยเริ่มต้นจากทุน
เฮ้ย
200-300 บาทฟังนะฮะ
เริ่มจากเนี่ยรอบ3เนี่ย
เริ่มจากยาดมแจกเนี่ยนะ
ใช่ก็เอาไปซื้อมาแล้วก็มาทำแล้วก็ไปเดินขายในตลาดแล้วมันก็ได้กำไรมากขึ้นก็
อืม
สภาพของการเดินขายไหมผมอยากย้อนเดินยังไงฮะแต่งตัวยังไง
ใส่
ใบหนึ่งสะพายข้าง
เออ
ไม่ได้สะพายขวางนะ
ครับ
สะพายข้างเอาไว้ในเป้ในตะกร้าก็จะมีสินค้าตัวอย่างขายถ้าเกิดว่าอันนี้ยุบเราค่อยเอาจากเป้เอามาเติมให้มันเต็มให้ดูมันพูนๆแล้วก็เดิน
อืม
test กันไป test กันไปเดินขายทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น
ตะกร้าหวาย
ตะกร้าหวายเล็กๆ
อ๋อแล้ว
ตะกร้าหวายนี่คือเนี่ยเข้ามือกลางเงี้ยมันเป็นตะกร้าหวายแล้วมีตูดแล้วเราก็ถืออย่างเนี้ยไปตามตลาด
อ่า ครับ แล้วกระปุกมีสติ๊กเกอร์มีแบรนด์อะไรติดไหม
มีสติกเกอร์จะเป็นสีใส
มีอ๋อ อ๋อ
สีน้ำเงินสีเดียว
เขียนว่า
ก็หงไทยนี่แหละ
เฮ้ย
แล้วก็ใช้การตัดตูดสมมติมันยาวอย่างนี้นะมันยาวอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันยาวไปเราใช้การตัดตูดแต่โลโก้ไว้เหลือแต่ชื่อไว้ยาวก็ตัดตูดแต่ว่าไอตัวมาตรฐานเนี่ยก็คือตัวกระปุกเล็กเราทำมาไซส์เดียวคือรอบนึงเนี่ยก็คือไซส์นี้ถ้าเป็นลูกกลิ้งเล็กลูกกลิ้ง8 ซีซีพวกเนี้ยใช้การตัดตูดเอาแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นขวดแก้วนะเราก็ตัดตูดเขาเรียกว่าพิมพ์1อย่างใช้5อย่างตอนนั้น
แต่งตัวยังไงแล้วไปเดินขายที่ไหน
แต่งตัวเหรอกางเกงยีนเนี่ยจะไม่ใช่ขารัดอย่างนี้นะ กางเกงยีนเนี่ยจะเป็นขาบานก็คือตัวใหญ่ๆขาบานๆแล้วก็พับเอาแล้วก็รองเท้าผ้าใบเสื้อทหาร
เสื้อยืดตาหัน
สีขาวเกงยีน
20 ปีที่แล้วใส่เสื้อยืดกางเกงยีนตัวโค้งๆเดินขายพายเป้
ครับ เดินขายสะพายเป้ตามตลาดต่างๆทั่วกรุงเทพและ
ขายที่ไหน
ตลาดนัด
ปริมณฑล
เดินตามตลาดนัด
ตลาดเช้าตลาดเที่ยงตลาดเย็นตลาดกลางคืน
ตลาด
เดินคนเดียว
เดินคนเดียว
ขายตรงเลย
ขายตรงเลย
ขายใคร
ขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ทีละแผงเลยไล่เลย
ขายหมูขายผลไม้ขายมะนาวขายทุกอย่างเดินขายถามทุกคน
สมมุตินะพี่ป๋าเนี่ยยืนขายผลไม้อยู่เดินเข้าไปขายเขายังไง
ก็ถามเขาว่าใช้พวกยาดมพิมเสนน้ำไหมน้ำมันพิมเสนน้ำไหมเขาก็มองหน้าเราก่อนส่วนใหญ่เขาจะ
อืม อืมไม่ <laughs> อะไรวะ
ส่วนใหญ่ไม่อะไม่อะ
ใส่หน้า
ไม่
ไม่รับไม่รับ
แต่ไม่รับไม่เป็นไรเราก็พูดบรรยายไปก่อนบรรยายไปสักพักหนึ่งเขาก็จะมองหน้าอีกทีนึง
ไม่เอา ท้อไหม
ท้อถามว่าท้อไหมท้อเขาปฏิเสธปุ๊บแววเลยแป้วเลยปฏิเสธปุ๊บแป้วแป้วเสร็จปุ๊บพยายามอีกหน่อยนึงพยายามสักพักนึงแป้วอีกแล้ว
กูเออ เออ เออ
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอาใส่หน้า
คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการปฏิเสธสมมติว่าเราถาม10บางทีทั้ง10ก็ไม่เอานะ
ไม่เอา
เดินผ่าน10เจ้าไม่เอา10 เจ้า
10 บางทีก็ไม่เอาเลยนะ10ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยมีเป็นพันขายได้40
พันแผงขายได้40 แผงพี่ดูดิ
ได้ ปฏิเสธเท่าไหร่อ่ะ
บททดสอบโคตรหินเลยนะ
เอาตรงนะพันแผงเนี่ยขายได้40แผงก็ 4% 100เจ้าขายได้4เจ้า
4เจ้าแล้วมันต้องเดินให้หมดเพราะเราจะได้จดเอาไว้ว่าเจ้าไหนเอาของเราบ้างเดือนหน้าเราจะมาหาเขาคนที่ไม่เอาเนี่ยเราไม่ได้เดินแล้วนะ
อันนี้ดี
อ่า
เพราะว่าเราต้องการเก็บข้อมูล
อ๋อ
40คนเนี่ยโชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้แต่ต้องเจอผมทุกเดือน
อ๋อ
แต่เราไม่บอกนะ
เดือนเนี้ยกูขายไม่ได้แต่เดือนหน้าเดี๋ยวเจอกัน
คืออย่างนี้40คนเนี่ยจะเป็น 40ที่ผมจะมาทุกเดือน
อืม
เป็นฐานลูกค้
อืม
ส่วนอีก 900กว่าเนี่ยผมไม่ถามแล้ว
า
อ๋อไม่ถามแล้วไม่
นะ
อ๋อไม่เอา
ไม่ถามแล้วเพราะเป้าหมายเราไม่ได้ต้องการหาลูกค้าให้มากแต่เราต้องการหาลูกค้าที่ใช้
ถามแล้วไม่ถามแล้ว โอ
แล้วเก็บข้อมูล
้ อ๋อ
เขาถามว่าคุณทำการค้าเนี่ยคุณมีงานวิจัยไหมผมไม่มีงานวิจัยหรอกผมมาวิจัยเอง
อืม ลงไปวิจัยเอง
เราเก็บข้อมูลเองเลยถ้าลูกค้าจะว่าเรามาเลยแล้วเราก็เอามาคิดเสร็จก็มาแก้40คนเนี่ยจะเจอผมทุกเดือนแต่ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยมันเป็นกลไกที่ปัจจุบันนี้ก็เอามาใช้นะ40คนนี้ก็จะแนะนำเพื่อนข้างๆ
อ่า
คือเพื่อนข้างๆ
ผมก็เลยคิด
อ๋อ
เพื่อนข้างหลัง
อยู่เลยว่า ใช่เขาต้องบอก
อ๋อ
เพื่อนข้างหน้า
ต่อใช่
อ๋ออ๋อ
จาก1เจ้า
อืม
ใช่
บางเคสผมได้ถึง4นี่คือไม่ใช่แค่เอาแค่40แรกไม่ได้บอกว่าจะเป็น40ตลอดไปแต่มันจะกลายเป็น40ที่แนะนำเพื่อนๆให้เรา
ขยาย
ปากต่อปาก
นี่คือกลไกที่เราเสพมันมาแล้วปัจจุบันเนี่ยเราทำการตลาดเนี่ยวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยไม่กำไรที่ไม่กำไรเพราะอะไรเพราะว่ามันใช้จ่ายเยอะ
ครับ
ขาดทุนแต่ที่ไม่ขาดทุนที่เราไปวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเขาย้ายถิ่นเวลาเขาเคลื่อนที่เขามาเจอของเราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราจะเป็นหนึ่งในนั้นที่เขาเลือก
ครับ นี่
นั่นคือกำไร
อ
นี่จาก 40ตรงนั้นน่ะมาเป็นรากฐานตรงนี้
ื ม อืม
นี่คือความเข้าใจถ้าสินค้าดีมันไม่มีวันตายแต่ตอนแรกอ่ะมันตายเพราะมันไม่มีคนรู้จัก
อืม เอ
มันไม่มีคนเชื่อ
อ อืม
เออ
สมัยก่อนก็ผอมนะขาวออกจากงานมันหูขาวเลยผอมหุ่นดีอ่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
เออ
ใช่ป่ะแล้วท่าทางก็ดูดีด้วยตอนนั้นนะส่วนใหญ่ไม่คนเป็นคนเชื่อหรอกมีแต่คนกระซิบอย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
อืม อืม อืม
เออ
วิชาชีพว่าวะดูจากที่มันมาไม่น่าใช่มาเดินขายเพราะตอนนั้นเราก็ยังดูหนุ่มอยู่นะก็ยัง30ก็ยังดูกระปีกระเป๋านะก็ดูดีก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อแต่ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเราจะหาลูกค้าเราเราไม่ได้หาลูกค้าที่ปฏิเสธเราถ้าเขาเป็นลูกค้าเราเขาจะซื้อของเรา
อืม
อันนี้ดี mindset ดีอืม
อืม
เราก็ service ลูกค้าเราผมมาเดินตลาดผมไม่ขายนะคนมาเดินตลาดเนี่ยผมไม่ได้เจาะจงไปเดินขายนะแต่ถ้าเขาอยากจะซื้อผมขาย
อืม
แต่จะให้ผมเป็นเป้าหมายให้ผมไปเดินขายให้เขาผมไม่ได้เดินนะเพราะเที่ยวหน้ามาผมไม่เจอ
อ๋อนี่เป้าหมายเขานิ่ง
อ๋อ เออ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 
เป้าหมายที่ตามตัวตนได้
ใช่ไหมล่ะมัน
อืมอืม
เออ
เดินแล้วผมไม่เจอรอบหน้าผมไม่เจอผมไม่เจอผมก็เลยไม่ได้เป็นเป้าหมายผม
แต่ถ้าเขามาหาเราโอเค
แต่ถ้าเขามาหาเราผมขาย
โอเค
อืม
แล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเราต้องมีความสุขผมชอบคุยถ้าลูกค้าเปิดโอกาสคุยอ่ะไม่ไปไหนหรอกจนเขาไล่อ่ะไปพอแล้วพี่จะขายของ
อืม
เอาเปิดโอกาสไม่ได้นะถ้าเปิดโอกาสเนี่ยโหยาวเลยผมนี่เป็นคนที่ใช้เวลาเปลืองมากกับ
เออ
อืม
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วนี่แหละคือกลไกความสำเร็จ
โอ
อืมอืม้อืม
ไปแล้วลูกค้าไม่เอาก็จะพึ่งจากเขาไปถามก่อนคุยก่อนสารทุกข์สุขดิบสัพเพเหระไม่ใช่ไปปุ๊บเฮ้ยวันนี้ไม่เอาแม่ผมไปแล้วพี่
อืม อืมอืมอืม
อืม
ผมไม่ทำแบบนั้นเลยนะ
อืมอืมอืม
โอเคโอเคโอเค
ยังไม่เอาอ่ะคุยกันไปก่อนสนทนากันไปก่อนเป็นที่ปรับทุกข์ระบายทุกข์ให้เขาไปก่อนเพราะว่าเลยไหมเพราะผมมันมีประสบการณ์จากตอนที่ปลดทหารมาแล้วก็ไปตะเวนขายน้ำพริกกับแคบหมู
อืม อืม
อ
อืม
ืม
ผมเอาความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยมาบริหารตอนนี้ตอนที่เดินขายพิมเสนเพราะว่าร้านโชห่วยนะเขาจะอยู่ในร้านน่ะช่วงที่เขายุ่งเราก็ไม่ได้ขายหรอกช่วงที่เขาว่างเนี่ยยาวเลย
อืม
ว่างยาวเลย
อ๋อคุยได้ยาว
เราไปปุ๊บเราก็ไปนั่งช่วยเขาทำนู่นทำนี่คุยกันไปเรื่อยเขาก็บอกเฮ้ยแม่ก็ไม่เคยคุยเรื่องนี้ให้ใครฟังเพราะไม่ค่อยมีคนมาฟังเรื่องแม่สักเท่า
ตีซีได้อืม อืม
อืม
ไหร่เขาไม่มีเวลาไง
อ่
อืม
เรามาก็ดีแม่จะได้ระบายบ้างอะไรบ้างอะไรเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเข้าใจกลไกของความสำเร็จการขายไม่ใช่ผลประโยชน์แต่การขายคือความลึกซึ้งของการทำงาน
า
อืมอืมอืม
อืม
นี่คือความลึกซึ้งของการทำงานผมผ่านวิกฤตมาจนถึงโควิดนะ8รอบทำไมผมผ่านวิกฤตมาถึง8รอบ
8 รอบ
ทุกรอบที่ผ่านมามาจากลูกค้าล้วนๆที่ไม่ทิ้งผมแล้วลูกค้าผมเนี่ยไม่ใช่หยิบปัวซาปัวร้านใหญ่ๆนะเป็นพนักงานโรงงานเป็นร้านค้ากระจิบกระจ้อยเป็นร้านค้าเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นพนักงานโรงงานที่ช่วยผมขายช่วยผมทำตลาดตลอดเวลาแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดผมไม่ได้รับผลกระทบกับช่วงวิกฤตผมลุ้นมาตลอดกับวิกฤตที่ผ่านมาแต่ที่สุดของมันแล้วเราเข้าใจกลไกความสำเร็จนั่นคือมิตรภาพไม่ใช่ผลประโยชน์ถ้าเราคิดแค่ผลประโยชน์มิตรภาพจะไม่ได้แต่ถ้าเราเข้าใจถึงมิตรภาพนั่นคือความลึกซึ้งของการทำงานขาดทุนไม่ว่าเสียชื่อไม่ได้อันนี้คือคลาสสิกที่สุดแล้ว
ฮะ
เข้าถึงใจลูกค้านี่คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ พูดมาทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือจิตใจนะจิตวิญญาณเขาละเป็นแบบเนี้ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยยอดที่เยอะๆที่ผ่านมาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเยอะอยู่เนี่ย
อืม
เออ
ก็มาจากลูกค้าทั่วไปนะแล้วผมเนี่ยไม่ได้กล่าวว่าหยิบปัวซาปัวไม่ดีนะหรือว่าไม่ได้ช่วยผมนะแต่ช่วงที่ผมเติบโตมาเนี่ยผมเข้าไม่ถึงหยิบปัวซาปัวเราก็เลยเป็นเคสหนึ่งที่ไม่ได้เติบโตมาจากหยิบปัวซาปัวเคสของเราเป็นเคสพิเศษคือเติบโตมาจากพนักงานโรงงานร้านค้าเล็กๆไม่ใช่ร้านส่งแต่หัวใจที่เขาให้เรามาเนี่ยยิ่งใหญ่มากเพราะมันไม่มีใครมาช่วยบริษัทเล็กๆบริษัทที่ไม่มีคนรู้จักแต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือผมมีลูกค้า10เจ้าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของหงไทยที่เขาช่วยเหลือและผลักดันเรามาจากวันที่เราไม่มีค่าจนปัจจุบันเนี้ยเราก็ไม่ทิ้งเขา10เจ้านี้ผมก็ยังต้องไปกินข้าวกับเขาทุกเจ้าต่อ1ปีไม่ได้แปลว่าปัจจุบันนี้ร้านที่ค้าขายกับผมแล้วผมไม่ได้ไปกินนะแต่ผมไม่ได้มีเวลาผมก็เจาะจงเลือกเฉพาะ10เจ้าที่เห็นค่าเราในวันที่เราไม่มีค่าแล้วเขาก็ช่วยเราแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม
อืม
จนปัจจุบันเนี่ยเวลาไปทุกเจ้าจะร้องไห้เพราะเขาก็ไม่คิดว่าเรายังให้ความสำคัญเขาอยู่จนปัจจุบันนี้เราไม่ให้ความสำคัญเขาก็ได้เพราะเราก็มีมากมายแล้วแต่วันนี้เราลืมไม่ได้ที่ลืมไม่ได้เพราะเขาเห็นค่าเราในวันที่เราไม่มีค่านี่คือกลไกที่ทางเรายึดและปฏิบัติมาตลอด
อืม เข้าใจยังว่าทำไมผู้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จ ร็จในชีวิต
Learning by doing จากตลาดนัดสู่ worldwide
มีคำถามนึงที่ครั้งที่ผมไม่ได้เคยถามเลย 20 ปีที่แล้วตอนเราสะพายเป้แล้วเดินถือตะกร้าเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยจะขาย 40 ล้านขวดขายเยอะแบบเนี้ยขายเป็นแบบพันพันล้านแบบเนี้ย
อันนี้ไม่ได้พูดอวยหรืออวดนะหรือแบบ present ตัวเองนะตอนที่เดินขายเนี่ย ยิ่งกว่านี้ภาพที่เห็นเนี่ย
มีภาพในหัวอยู่
จริง
วาดฝันไว้อย่างนั้น
จริง ผมพูดอย่างนี้มาเป็นช่วงๆให้พนักงานฟังทั้งหมดสมมติว่า2ปีที่แล้วเนี่ยผมก็พูด5ปีมาผมก็พูด10ปีมาผมก็พูดผมบอกเลยว่าภาพที่เราเป็นทุกวันเนี่ยไม่ใช่ภาพอนาคตนะและปัจจุบันนี้ผมก็พูดปัจจุบันเนี่ยอนาคตของเราไม่ใช่ภาพแบบนี้นะอนาคตภาพเราไม่ไปยิ่งกว่านี้เพราะสิ่งที่เราตั้งใจไว้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อถึงแต่เราตั้งใจทำให้มันไม่ถึงแต่ที่มันไม่ถึงมันก็มากไม่รู้จะมากยังไงเพราะเราไปไม่ถึงแต่ถ้าเราตั้งให้มันถึงเดี๋ยวมันก็ถึงเดี๋ยวมันก็ถึงแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องทำไม่ต้องลุยมากไม่ต้องทำมากยังไงมันก็ถึงผมไม่ได้คิดแบบนั้นผมคิดอย่างเดียวคือเกิน5เท่าที่คิดเป็น10เท่าที่คิดแล้วสิ่งที่ผมคิดมันทำให้เราหยุดพัฒนาไม่ได้
ภาพนั้นเป็นจริงอย่างที่คิดและมากกว่าที่คิดด้วย
ต้องเป็น
ต้องเป็น
ไม่มีคำอื่นว่าไม่เป็นมันคือเป้าหมายที่เราจะต้องวิวัฒนาการไปถึงโลกอนาคตเพราะโลกอนาคตต้องทำอะไรเยอะ
จาก 40 user ในตลาดนั้นกลายเป็น 40 ล้านหลอด worldwide ทั่วโลกแล้วก็จะเติบโตไปอีกอย่างไม่รู้จบสุดยอด
สุดยอดครับ